สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอคำว่า สิ่งแวดล้อมบุคคล มีความสำคัญในการสร้างชีวิต ผู้ฟังทุกท่านครับ ครูบาอาจารย์บอกอยู่ตลอดเวลาว่าหนังสือที่อ่านอาหารที่ทานคนที่คบ ล้วนมีส่วนทำให้เรานั้นพบความสำเร็จหรือหายนะ ฉะนั้นเมื่อมีถ้อยคำในลักษณะแบบนี้นะฮะก็ได้เล็งเห็นแล้วก็ได้สัมผัสรวมถึงได้มีประสบการณ์ตรงเขาบอกว่าการออกการออกเดินทางท่องเที่ยวนะครับ มันคือกำไรของชีวิต การแบ่งปันคือส่วนหนึ่งที่สำคัญของชีวิต การให้คำแนะนำ คือการใช้ประโยชน์ของชีวิต และการตัดสินใจ คือการให้โอกาสแก่ชีวิตทุกท่านครับมีคำว่าชีวิตทั้งหมดเลยเนาะ จึงมีคำสรุปที่เขาบอกว่าชีวิตจะสดใสมันอยู่ที่ใครเขาอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าจะเป็นคู่สมรส สังคมที่เราอยู่เพื่อนร่วมงาน บุคคลในสังคม สิ่งแวดล้อมนะฮะไม่ว่าจะเป็นอากาศที่หายใจเข้าไปสถานที่อยู่อาศัยนะครับมันจะทำให้สมองเราฝ่อหรือว่าเฟื่องฟูสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญมากๆคราวนี้ไอ้สิ่งแวดล้อมทางด้านที่มันไม่มีลมหายใจมันยังไม่สำคัญเท่าสิ่งแวดล้อมบุคคลครับผู้ฟังทุกท่านดังนั้นครับครูบาอาจารย์แกชอบสอนท่านชอบสอนนะเขาบอกว่าเฮ้ยคนที่เราคบสำคัญนะถ้ามันไม่ใช่ให้เปลี่ยนคนคบดังนั้นครับเราลองมาพิจารณาดูว่าไอ้สิ่งแวดล้อมบุคคลที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเขาสร้างหายนะหรือสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับตัวเรานะครับเพียงเท่านี้ครับเราก็จะมีช่องทางขอย้ำว่าการออกเดินทางท่องเที่ยวการแบ่งปันการให้คำแนะนำหรือการตัดสินใจนั้นมีผลกับชีวิตของเราโดยให้สังเกตดูว่าใครบ้างที่อยู่เคียงข้างเราเขาสร้างสรรค์หรือทำลายล้างนะครับเป็นคนที่เห็นแก่ตัวหรือเป็นคนที่แบ่งปันเป็นคนที่มีคุณค่าหรือว่าไร้ราคาแต่ทั้งหมดทั้งมวลเราต้องไม่ควรดูถูกแล้วเหยียดหยามใครวันนี้เรามาเลือกสิ่งแวดล้อมบุคคลให้กับชีวิตของเรากันเถิดนะครับแล้วเราจะได้สร้างชีวิตอย่างมีความสุขแล้วยิ่งใหญ่เป็นคนคุณภาพของผืนแผ่นดินไทย ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านขอให้มีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สนใจแลกเปลี่ยนข้อมูลสามารถติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หก หนึ่ง หก หก ห้า อาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณยินดีสวัสดีทุกๆท่านครับ